กำลังดังไพ่พี่น้อง ย่างปลาบึกมื้อนี้พี่น้อง มาพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กำลังย่างอยู่นี่พี่น้องโอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องมาเด้อเด้อเพื่อพี่เพื่อน้องนำ แซ่บๆมื้อนี้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเกือบโลซื้อมามื้อนี้ไป ไปตลาดมื้อนั้นพี่น้องได้มาตัวหนึ่ง เสียงกะสิบูดบูดบูดวาดนี่เด้อพี่น้องลมแห้งพี่น้องขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องถามมึงต้นสุกเนาะพี่น้องเนาะไป สบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคนพี่น้อง บ่ว่าอยู่ในประเทศนอกประเทศพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวจอยชาแนล MO แล้วพี่น้องมาพี่น้องมา มื้อนี้ กิน ข้าวกับบ่าวจอยตอนเที่ยงพี่น้องย่างปลาบึกพี่น้อง เอา ปลาบึกมาย่างกินข้าวพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องมา พี่ตัวบักใหญ่พี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง เกือบโลพุ่นเลยพี่น้อง มา บ่หลายใจห่างพี่น้อง หิวข้าวพี่น้อง ตอนเที่ยงพี่น้องหลังจาก เฮ็ดงานแล้วว่างว่างงานพี่น้อง หิวข้าวบาด มาเด้อมาเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้แมงวันก็หลายแน่พี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องแมงวันหลาย อืม มามาบอกหลายพี่น้อง อืม อืมเอ้ยพี่น้อง อืม นี่ง่ายเลยพี่น้อง หั่นโลดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาแซ่บนำบ่าวจอยเด้อปลาบึกใหญ่พี่นี่มื้อนี้พี่น้อง หั่นบัดเดียวโลดพี่น้องกินแซ่บๆเลย มามามาน้อง ตอนใหญ่โลดพี่น้อง อืม ผักก็อยู่ข้างล่างเลยพี่น้องครับ อืม ผักก็เยอะพี่น้อง อืม อร่อยดีพี่น้อง เดี๋ยวจอยไปโซ่ผัก ต้มดิแท้พี่น้องแมงวัน ต้องเมียนมาจะใช้หลาย ของทะเลนี่ มาไว้ขนาด แมงวัน อืม พออยู่ พออยู่พี่น้อง ผักกะหล่ำผักกะหล่ำพี่น้อง อืมจะหน่อย สิหกจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นบ่อนทำงานพี่น้อง หกแน่จังน้อยขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง หวานอยู่เด้พี่น้อง ตัวง่าย อืม เผ็ดเข้าท่าอยู่พี่น้อง บ่ มีบ้านเพิ่นพี่น้อง มีบ้านแนมนำอยู่เพิ่นอยาก เลยเอาให้เพิ่นจ้าหนวด ลมก็แห้งเลยพี่น้องกล้องก็สิดังบูบๆแน่เด้อพี่น้องลมเพราะว่าเสียงลมพี่น้อง คือว่าเนาะมันธรรมชาติพี่น้อง นานานานี่มันเดินตามนาลมอยู่แล้ว อืม เนี่ยก็ พอยเนื้อมัน ตัวใหญ่เนาะ อย่างว่ามันสดมันก็บ่สดเนาะพี่น้อง มันสดมันต้องเป็นๆเนาะพี่น้อง ดังนั้นจะว่าสดแท้ นี่ มันก็ขายตลาดพี่น้อง เลยซื้อมากิน หมดพี่น้อง แจ่วบัดยังหลายพี่น้องบอก อ่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจอยขอขอบมุกขอบใจเมื่อสุขูสุคนเด้อพี่น้องที่เขามามึงคลิปแต่ต้นจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขอ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวจอยชาแนล MO นี่เด้อพี่น้อง บ่ว่าอยู่ ในประเทศหรือว่านอกประเทศพี่น้อง ขอขอบมุกขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี